โอเคนะผมก็สวัสดีกันด้วยนะผมวันนี้ครับอยู่กับผมนะครับผมแดนนะครับผมในช่อง RHC STUDIO กันอีกครั้งหนึงผมวันนี้ผมก็จะมาทำคลิป unbox กล่องนี้นะผม กล่องนี้ผมเป็นกล่องที่ส่งมานะผมคือผมสั่งมาคือเขาขายเป็นชุดนี้นะครับผม ก็ อย่าเพิ่งตกใจนะครับผมว่าเป็นเบียร์สิงห์นะครับผม ซึ่งไม่ใช่นะผมคือเขาแค่ห่อมาในกล่องเบียร์สิงห์นะครับผม กล่องสิงห์นะแต่ว่าผมไม่รู้ แต่ว่าไม่ใช่เบียร์นะครับผมก็อันนี้เป็นกล่องของที่ผมสั่งมานะผมก็ มันอยู่ในกล่องนี้นะครับโอเคผมแกะไปแล้วนะครับแต่ว่าจะไม่ได้เปิดดูข้างในนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะผมว่ามีอะไรบ้างนะผม โอเคเปิดมาแล้ว ขออภัยผมถ้าเกิดถ่ายไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคนะครับก็อันแรกเลยนะผมก็เป็นเนี่ยนะผมเป็นปิกาจูนะครับผม อันนี้เป็นเวอร์ชั่นภาพยนตร์เลยนะครับนี่ โปเกมอนนะครับผมนี่ ปิกาจูแบบใส่หมวกนะครับนี่โคตรน่ารักเลยเนี่ย นี่ครับปิกาจู นี่หางเป็นแบบนี้นะครับหมวกก็เป็นแบบนี้ ถือว่าน่ารักของทุกคนเลยแก้มก็เป็นสีแดงนะครับผมส่วนตานี่ก็เป็นตาแบบนี้นะฮะ โอเค ส่วนของต่อไป เป็นหนึ่งมันลม โอเค ส่วนต่อมานะผมก็เป็น เนี่ยผม กล่องในชุดนี้นะฮะก็เป็นกระต่ายนะผมอันนี้ผมไม่รู้นะว่ามาจากเรื่องอะไรแต่ว่ามันจากเซตเดียวกันหมดเลย คือเขาขายเป็นกล่องนะผมเป็นกล่องแบบ ก็คือสุ่มก็ไม่เชิงแต่ว่าขายเป็นกล่องใหญ่นะครับนี่ เป็นกระต่ายสีชมพูตรงนี้ก็ใส่ แต่ผมไม่รู้นะว่าเขาเรียกว่าสร้อยคอหรือเปล่านะ เป็นดวงดาว เนี่ยเป็นสีเงินๆหน่อยแล้วก็มีโบผูกอยู่น่ารักครับตัวนี้ ปากก็แบบเป็นอย่างนี้ ตุ้ยนุ้ยมากเลยโอเคนั่งคู่กันเลยโอ้ยเดี๋ยว ปิกาจู จะล้มโอเค ของส่วนของต่อมาผมก็เป็นเนี่ยผมอันนี้เป็น ลูกผมไม่รู้นะว่าเรียกว่าลูกมิลเลียนหรือเปล่านะ เป็นลูกที่แบบ อ๋อเนี่ยตรงนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเราเขย่าดู อ๋อเนี่ย คือ อันนี้ถ้าผมได้ไม่ผิดนะมันจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าเล่นทายสมมุตินะผมพูดนะครับผม วันนี้อากาศดีไหม แล้วก็มันจะเด้งขึ้นมาตอนนี้ ซึ่งอาจจะเขียนว่าฝนตกบ้างแดดออกบ้างอะไรเงี้ย โอเคเดี๋ยวขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เอาไม่ขึ้นเลย เนี่ยไง เนี่ยมันขึ้นสีฟ้านะผมอันนี้ก็คล้ายกับรูปมิลเลียนในเรื่อง Toy Story นะผมเดี๋ยวผมหามาขึ้นให้ดูตรงนี้นะผม โอเคเนี่ยผมลูกบอล โอเควางไปเดี๋ยวโอเควางให้กัน มันจะได้วางง่ายหน่อยอย่างต่อมานะผมเป็น นินจาโกนะผมนี่ผมให้ดู โอเคเหลือของ สุดท้ายเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะผม อันนี้ผมเป็นนินจาโกนะผมมี2ตัวนะผมอันนี้เป็นสีแดง นี่ก็เป็นสี ฟ้าน้ำเงินนะผมอันนี้นี่เป็นพระเอก นี่เป็นนางเอกนะผมนี่โหถือว่าสวยพอสมควรเลยนี่ เป็นแบบตุ๊กตาเป็นเลโก้มาใน รูปแบบตุ๊กตานะผมนี่เดี๋ยวผม ให้ดูโอเควางได้ไปก่อนเนี่ยผม ก็ จะเป็นอันนี้ตัวนี้จะแข็งหน่อยนะผมแต่ว่านี่ดึงตัวนี้ได้ แต่อย่าไปดึงเกินนะไม่งั้นเดี๋ยวมันหักขึ้นมานะผมนี่ โอ้ถือว่าสวยพอสมควรแล้วนี่ข้างหลังเป็นแบบนี้ข้างหลังไม่มีลายเลยนะครับนี่ ส่วนตัวสีน้ำเงินนะผมก็เป็นแบบนี้นะผมนี่ ลายถือว่าไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะมีคิ้วเพื่อให้รู้ว่าเป็นผู้หญิงนะครับนี่ สีฟ้า นี่ เป็นแบบนี้ ถือว่าสวยนะครับนี่ คือขออภัยคลิปก่อนนะผมที่ผม unbox คือแบบแกะกล่องอาหารที่มันเป็นอาหารของ ศูนย์ที่เขาดูแล ผู้ป่วยโควิดแล้วก็เขาส่งมาให้ผมมาคลิปนั้นอะที่ผม unbox ไปอะผมหันกล้องคือผม เอากล้องไว้เงี้ยแต่ผมหยิบของมา คือ ก็กล้องมาเห็นแค่นั้น ขออภัยด้วยนะพอดี ตอนถ่ายนี่คือผมไม่ได้มองกล้องเลยนะครับ แล้วก็ไอ ตอนที่ผมถ่ายนี่คือผม อยู่ช่วงกักตัวอยู่แล้วก็มันก็เป็นช่วงในท้ายแล้วไงตอนนี้ก็หายแล้วไม่ต้องกักตัวแล้วนะผม ก็ อาจจะต้องระวังเพิ่มเติมนะผมโอเคครับกล่องนี้นะผมส่วน ของท้ายในกล่องนี้นะผมก็คือ นี่เลยนะผมนี่เป็นเลโก้นะผมโอ้โหสภาพค่อนข้างยับพอสมควรเลย เป็นรถแข่งนะผมเป็น The Flash กับ Catwoman นะผมโอเคครับส่วนในเซตนี้ครับก็มีเนี่ย แบทแมนกับฮาร์ลีย์ควีน ไนท์วิงกับโจ๊กเกอร์แล้วก็ไอ เบนนี่แอคกับซูเปอร์เกิร์ลเนี่ยผม กล่องค่อนข้างยับพอสมควรเลยอันนี้มันค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะมา แกะต่อ ให้ดูเลยนะครับผมโอเคครับ
1 hour later.
นี่ผมต่อเสร็จแล้ว ก็ใช้เวลาไป20กว่านาทีแล้วนะผมอันนี้คือเศษที่มันเหลือมานะ โอเค ชุดนี้นะครับก็นี่ โอเคผมวางกล่องไว้ข้างหลังก่อนแล้วกันนะโอเครีวิวรถของ The Flash ก่อนนะผมโอเค เดี๋ยวผมรีวิว figure ก่อนแล้วกันนะ เอา ตัวหลุด โอเคได้แล้วเนี่ยผมเป็น The Flash นะครับชุดนี้ก็ เป็นชุดแบบที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะนี่ครับถอดหน้ากากได้ นี่เป็นแบบนี้มีหน้าเดียวนะครับแล้วก็มี สกรีนเป็นซิกแพค แล้วก็มีถือขวด ยาอะไรสักอย่างนี่แหละผมไม่แน่ใจครับโอเคใส่หน้ากากไว้ก่อนนะ โอเคส่วนรถของ The Flash นี่ก็เทพพอสมควรแล้วนะผม รถก็ถือว่า ขับได้ดีครับนี่ สังเกตนะว่าล้อหลังจะใหญ่กว่าล้อหน้านะครับผมนี่ มีโลโก้ The Flash อยู่แล้วก็เท่พอสมควรแล้วนี่มี สายฟ้าติดอยู่นี่ มีเทอร์โบข้างหลังด้วยโอ้โห รถคันนี้คงเร็วน่าดูว่าบวกกับความเร็วของ The Flash นี่โอ้โหคงเร็วกว่าจรวดอีกนะฮะ โอเค ไปนั่งก่อนนี่ผมถือว่าเท่นะครับ รถคันนี้พอดีผมเห็น อันเนี้ย มันบอกว่าเหลือกล่องสุดท้ายผมก็เลยรีบหยิบมาเลยนะผมนี่ อันนี้ก็เป็นรถของ Catwoman นะครับซึ่ง Catwoman นะผมโอเคผมดึง figure มาให้ดูก่อนนี่ของชุดนี้ก็ แปลกใหม่นะผมแล้วก็ถือเชือกหนึ่งอัน นี่เท่นะครับผมนี่ ข้างหลังก็มีลายจุงเหมือนกัน แต่ว่ารถ Catwoman เนี่ยผมไม่รู้นะว่าเป็นของคนนี้หรือเปล่า เหมือนกับว่าล้อเนี่ย มันจะไปไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือมันค่อนข้างจะฝืดนะครับเนี่ยล้อน่ะ คือผมไม่รู้นะว่าผมต่อผิดหรือเปล่าแต่ว่าผมก็ว่าไม่น่าใช่นะผมก็ต่อถูกนะ เนี่ยผม ล้อหน้ามันจะดีแต่ว่าล้อหลังเนี่ยมันจะฝืดนะเนี่ย นะครับ คือมันจะ ค่อนข้างฝืดนะผมก็ไม่รู้กัน แต่ว่ารถ Catwoman ผมก็ชอบนะนี่มีลายแบบเหมือนแมวด้วยอยู่ข้างหน้า ข้างหลังก็มีตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ของ Catwoman หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นหางแมวนี่ขึ้นลงได้ตัวนี้ก็ขยับได้เหมือนกัน ซึ่งอันเนี้ยเหมาะสำหรับการตั้งโชว์นะผมนี่ ถือว่าสวยพอสมควรเลยนะนี่ รถ Catwoman มีที่นั่งอยู่ เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอดูก่อน ถูกปะวะ ก็ ก็ถูกนะ เฮ้ย แป๊บนึงอ๋อรู้แล้ว รู้สึกว่าผมจะต่อผิดส่วนนี้ โอเคเดี๋ยวค่อยไปแก้ใหม่นะผมโอเคชุดนี้ก็ถือว่า ดีครับผมให้ไปเลยเกรด A นะครับ สวยครับนี่ เอาเฮ้ยขาใครวะเนี่ยอ๋อแมวผมครับ นี่ แมวผมมาอยู่ตรงนี้ด้วย จะไปไหนแล้ว โอเค นี่ครับรถคันนี้ถือว่าสวยนะครับนี่ ที่กับรถตัวของ The Flash ถือว่าพอๆกัน ถ้าเกิด ไม่ติดว่าผมต่อผิดนะ <laughs> นี่ครับผมชอบนะ ชุดเนี้ย แล้วรู้ว่าแข่งความเร็วใครจะชนะ โอ้ขาดนะบอกเลยรถคันนี้ แค่รูปร่างก็น่าจะชนะขาดนะครับ โอเค ก็ชุดนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะผมก็ โอเคครับเพื่อนผมหันกล้องให้ดูแล้วกัน ก็สำหรับ คลิป unbox คลิปนี้นะครับผมก็ ขอจบ เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมเนี่ยครับที่ของในกล่องทั้งหมดนะผมถ้าชอบนะผมอย่าลืมผมช่วยกด ไลค์นะครับผมกดแชร์แล้วกด subscribe ใต้คลิปที่ผมปุ่มแดงๆนะผมและอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะผมเพื่อที่ ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่จากผมนะผมแล้วก็ฝากไปกดติดตาม IG แล้วก็ Twitter ผมด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม ครับผมพอดีเมื่อกี้ผมเนี่ยไปลองดูใหม่ที่ว่าผมตอบผิดหรือเปล่า จากในคู่มือเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เนี่ยผมคู่มือ อันนี้ของ The Flash อันนี้เป็นของ Catwoman ซึ่งผมลองดูแล้วปรากฏว่าผมตอบผิดจริงๆเนี่ยผมแก้ใหม่ได้ แก้ใหม่เรียบร้อยแล้วโอเค ล้อก็กลับ ผมมาวิ่งได้ตามปกติแล้วนะผมโอเคครับเดี๋ยวผมจะดูนะว่าของใครจะเร็วกว่ากันนะผมระหว่าง Catwoman กับ Flash 3 2 1โอ้ ไม่รู้ จุดจบแล้วครับตอนนี้ นะครับแก้เรียบร้อยแล้ว พอดีว่าเมื่อกี้ตอบผิด พอดีมันรีบไปหน่อย